ถ้าเกิดหันมาใช้ภาษาต่างประเทศกันทั้งโลก ไม่มีภาษาอื่นที่แยกวัฒนธรรมและความแตกต่างได้ก็ประเทศไทยก็อาจจะไม่มีภาษาเป็นของตนเองเลยค่ะ ถ้าในหลวง ทรงไม่อนุรักษ์ภาษาไทยก็อาจจะไม่มีภาษาที่ชื่อว่าภาษาไทยอยู่ในโลกนี้เลยก็ได้ค่ะ ท่านทรงใช้ภาษาไทยมากกว่าทรงใช้ภาษาต่างประเทศ ทรงใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ในหลวงก็ทรงเป็น ผู้นำแนวคิดต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยค่ะ ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ประเทศไทยโชคดีที่มีในหลวงค่ะ